สวัสดีค่ะเรากอยเองนะคะวันนี้นะคะก็อยู่กับรายการสอนก็ได้ อี พี ที่หกนะจ๊ะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวาดโครงหน้ากันนั่นเองสามารถใช้ได้ทั้งกับผู้ชายและผู้หญิงแต่ว่าอาจจะมีข้อแตกต่างอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะอย่างแรกนะคะทุกคนวาดวงกลมขึ้นมาหนึ่งอันค่ะแบบนี้นะคะตามที่เห็นในคลิปเลยนะคะเราขออนุญาตใช้เอ่อเครื่องมือที่คล้ายๆ mirror นะคะโอเควาดวงกลมขึ้นมาหนึ่งลูกนะคะจากนั้นแล้วก็ให้เราเอ่อเอ่อเขาเรียกเนาะวาดเส้นกลางตัดลงมาใช่ไหมอยากจะบอกว่าไม่ต้องกลมมากก็ได้แค่มองให้มันเป็นวงกลมก็พอนะคะอย่างที่บอกนะคะพอวาดวงกลมเสร็จใช่ไหมคะแล้วก็วาดผ่าตรงกลางตัดลงมาเลยค่ะซึ่งในคลิปก็เห็นว่าเราวาดเส้นตัดแบบทางแนวเฉียงก่อนนะคะก็มันเป็นความเคยชินนะคะปกติเราไม่ค่อยร่างหัวเราจะวาดไปเลยก็คืออะวาดแบบที่เราวาดเป็นวงกลมขึ้นมาก่อนแล้วก็ผ่าตัดวาดเส้นกลางลงมานะแต่ในคลิปเราไม่ได้วาดแต่ว่าเราเอ่อบอกให้วาดก็วาดเถอะค่ะ <laughs> แหละจากนั้นเราก็วางตำแหน่งตาก็คือสองเส้นที่เราขีดเห็นไหมจะเป็นสีแดงใช่ไหมก็คือเป็นเอ่อช่องของตำแหน่งตานะคะอ่ะอ่ะโอเคมาเขียนเส้นกลางแล้วเพื่อจะได้วาดคางได้นะคะพอเขียนเส้นกลางลงมาใช่ไหมแล้วก็วาดคางจากข้างๆวงกลมลงมาให้มันประชิดกันตรงกลางเส้นแบบนี้นะคะตามที่เห็นในคลิปเลยก็มัน easy มากนะคะจากนั้นเราก็มาตัดเส้นกันเลยนะคะไม่ต้องรออะไรทั้งนั้นเลยค่ะอันนี้คือตัดเส้นให้เป็นสีดำจะได้ดูแบบแตกต่างจากสีแดงนะคะว่าเราวาดอะไรยังไงเนาะจากนั้นนะคะเราก็จะวาดหูหูเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งเดียวกับตาเช่นกันนะคะตำแหน่งตาก็อ่ะประมาณนี้นะคะสมมติเราวางตำแหน่งตาไว้ตรงนี้นะคะหูกับตาก็จะตรงกันเลยปกติแล้วจะใช้เส้นเดียวนะคะแต่ใช้สองเส้นก็แล้วแต่นะคะอันนี้เพื่อความแม่นยำมากขึ้นนะคะเราวาดเส้นกลางตรงออกทุกคนเห็นช่องไหมมันจะเป็นสองช่องแบบนี้ปึ๊บปึ๊บใช่ไหมแล้วก็ให้วาดผ่าเส้นกลางลงมาแบบนี้แบบที่เห็นในคลิปเลยนะคะจะเป็นจุดของตำแหน่งตาที่ตรงหรือเปล่าไม่รู้แต่ปกติเราไม่ค่อยได้ทำนะแต่อันนี้เรามาสอนให้แบบคนจะได้แบบว่ารู้ว่ามันควรวาดตรงนี้เอออะไรประมาณนั้นนะคะวาดตาลงไปหน้าผู้หญิงนะคะก็จะมีความโค้งมนนิดนึงนะคะส่วนหน้าผู้ชายก็จะออกแบบเหลี่ยมๆแข็งๆหน่อยๆนะคะอ๋อมันจะดูเป็นผู้ชายดูแบบกำยำแข็งแรงอะไรแบบนี้นะคะหน้าผู้หญิงก็จะหวานๆแก้มตุยๆอะไรแบบนี้เนาะโอเควาดตาเสร็จแล้วนะคะตำแหน่งต่อไปที่เราจะวาดก็คือจมูกจมูกจะอยู่ตรงนี้ก็คือมันจะเป็นเอ่อวงกลมใช่ไหมมันจะเป็นแบบเส้นที่แบ่งกับตรงกลางพอดีอะทุกคนเขาเรียกนะมันจะประกบกันตรงเนี้ยก็คือตรงนั้นเป็นจมูกโอเคโอเคหลังจากที่วาดจมูกเสร็จนะคะแล้วก็มาวาดปากกันต่อเลยปากนี่คือจะอยู่ตำแหน่งกลางเหมือนกันนะคะถ้าเทียบกับเอ่อตรงจมูกแล้วก็ตรงคางก็คือมันจะอยู่กลางๆนั่นแหละทุกคนนี่คือตำแหน่งปากนะคะ finish แล้วมันก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะเรารู้สึกว่าตานี่ไม่ค่อยสวยแล้วก็เลยกลับไปแก้ใหม่นะคะแล้วก็มีความเพิ่มคงเพิ่มคอเพิ่มไหล่นิดนึงนะคะเอ่อไม่เพิ่มไหล่เอาแค่คอก็พอนะอันนี้เรามาสอนแค่หน้านะไม่ได้สอนทั้งตัวเราสอนแค่หน้าอย่ามาสอนทั้งหน้าอยากชอบแถมอะมีแบบเวลาสอนว่าอะไรชอบแถมตลอดเลยอะ แล้วก็มาเติมผมเล็กน้อยนะคะ เพื่อความสมจริงมากขึ้น จะได้ดูแบบเออเสร็จสรรพจะได้เป็นแบบรูปที่เสร็จเออมึงความแบบเติมผมแล้วน้องดูเหมือนผู้ชายอะให้กูทำไงอะก็เปลี่ยนผู้ชายเลยสิจ๊ะด้วยความที่แบบว่าตาน้องก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่แล้วก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนทั้งหน้าไปเลยให้เป็นผู้ชายไปเลยนะผู้หญิงไม่ว่าแล้วว่าไม่เป็นว่าแต่ว่าเป็นแต่ผู้ชายโอเคความแบบโชตะความแบบหนุ่มน้อยมาเต็มนะจ๊ะก็คือผู้หญิงจะไม่วาดอีกแล้วว่าผู้ชาย ช่วงนี้เราติดวาดผู้ชายนะคะ ก็เลยอาจจะหน้าผู้หญิงก็อาจจะแบบทรงผู้ชายไปเลยหรอหรือยังไง แล้วก็แบบว่ามาลบเส้นตรงเอ่อโครงหน้าออกนะคะ อันนี้จะเป็นรูปที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกว่าน่ารักไม่พอก็คือเติมแก้มให้น้องหน่อยละกันน้องจะได้ดูแบบน่ารักมากขึ้นนะโอ้ความโชตะนี่มันคืออะไรอะลูกโอ้เสร็จแล้วนะคะ หน้าตรงต่อไปเราไปสอนหน้าหันข้างกันดีกว่าค่ะอันนี้สอนแค่สองสองข้างก็คือหันหน้าตรงและหันหน้าข้างนะคะ แบบว่าอะไรนะเป็นแบบ basic หรือพื้นฐานที่ทุกคนน่าจะวาดกันบ่อย ฉะนั้นก็เอาไปแค่สองหน้าก็พอ แน่นอนนะคะ ขึ้นโครงทุกๆอย่างเราจะเริ่มจากวงกลมค่ะ ก็สร้างวงกลมขึ้นมาเลยนะคะหนึ่งลูกเหมือนเดิมเลย จากนั้นนะคะก็วาดผ่ากลางเหมือนเดิมเลยค่ะผ่ากลางเป็นรูปตัวบวกแบบนี้นะคะ อันนี้คืออันนี้คือแบบปกติคือเราต้องทำแบบนี้นะเออ แล้วจากนั้นเราก็จะวาดเอ่อทรงคล้ายๆสามเหลี่ยมยื่นมาจากทางด้านไหนก็ได้ที่ทุกคนอยากให้เขาหันหน้าไปทางนั้น get ป่ะเออก็จะยื่นออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปประกบต่อที่เออด้านล่างของวงกลมแบบนี้มันก็จะเป็นแบบหน้าหันข้าง จากนั้นก็จะเป็นหูค่ะ ก็วาดหูต่อเลยตรงอ่าจุดกึ่งกลางตรงแบบตรงจุดตัดรูปบวกอ่ะอืมนั่นแหละ easy มากเวอร์จากนั้นเราก็มาตัดเส้นกันเลยนะคะ ก็จะเริ่มจากบนลงล่างเหมือนเดิม ก็คือตรงเอ่อตรงนี้ก็จะมีความแบบเว้าไปนิดนึงนะ เพราะเขาเพราะเออเพราะเขาอะไรล่ะ เพราะเราเคยบอกไปแล้วนะคะว่าตาเนี่ยมันจะโบลงไปใช่ไหมฉะนั้นมันก็ต้องมีความแบบเว้าโค้งนิดนึงตรงส่วนหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยจมูกที่เออเด้งออกมาจากหน้านั่นแหละเนาะ เออ จากนั้นก็จะเป็นเอ่อตรงปากก็จะมีความแบบงุมยิ้มขึ้นมานิดนึงนะ เป็นปากบนกับปากล่างนะคะ แล้วก็คางอันนี้เราจะวาดให้ดูเออเกี่ยวกับภาพล่างนิดนึง เพราะว่าภาพล่างมันก็ไม่ได้แบบว่าสมส่วนขนาดนั้น แล้วก็ต้องมาปรับแก้ใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็วาดตามด้วยหูต่อเลยเจลโก้ใส่ตานะคะ ตรงตำแหน่งตาที่เออเป็นเส้นตัดที่เราล่างไว้แต่แรก ใส่คิ้วใส่ตาใส่ปากนะคะตามที่ให้เลยแล้วก็ตามด้วยวาดผมต่อนะคะ จะได้เป็นรูปภาพที่เสร็จสรรพแบบสวยงามนะคะ ก็ finish แล้วนะคะกับเออรูปวาดหน้าหันข้างและหันตรง เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ถ้าเราสอนไม่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยเก่งหน้าหันข้างแบบนอกจากหันตรงกับหันข้างนี่เราก็ไม่ค่อยเก่งแล้วนะคะ ก็อาจจะสอนไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าสอนแบบเต็มที่แล้ว ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า